7. วัตถูปมสูตรว่าด้วยอุปมาด้วยผ้าที่ย้อมสี ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้กรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ผ้าที่เศร้าหมองมลทินจับ ช่างย้อมพึงนำเอาผ้านั้นหย่อนลงในน้ำย้อมใดๆ คือ สีเขียว สีเหลือง สีแดง หรือสีชมพู ผ้านั้นพึงเป็นผ้าที่มีสีที่เขาย้อมไม่ดี มีสีมัวหมอง ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะผ้าเป็นของไม่บริสุทธิ์ฉันใด เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นอันหวังได้ฉันนั้น ผ้าที่บริสุทธิ์หมดจด ช่างย้อมพึงนำเอาผ้านั้นหย่อนลงในน้ำย้อมใดๆ คือ สีเขียว สีเหลือง สีแดง หรือสีชมพู ผ้านั้นพึงเป็นผ้ามีสีที่เขาย้อมดี มีสีสด ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะผ้าเป็นของบริสุทธิ์ฉันใด เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้ว สุคติเป็นอันหวังได้ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเหล่าไหนเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต คือ อภิชาวิสมะโลภะ ละโมบไม่สม่ำเสมอด้วยอำนาจความเพ่งเล็ง พยาบาท ปองร้ายเขา โกธะ โกรธ อุปานาหะ ผูกโกรธไว้ มักขะ ลบหลู่คุณท่าน ปลาสะ ตีเสมอ อิสสา ริษยา มัจฉริยะ ตรณี มายา มารยา สาเถยยะ โอ้อวด ถัมภะ หัวดื้อ สารัมภะ แข่งดี มานะ ถือตัว อติมานะ ดูหมิ่นท่าน มัทะ มัวเมา ปมาทะ เลินเล่อ เหล่านี้เป็นธรรมเครื่องเศร้าหมองของจิต อุปกิเลส16 ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นรู้ชัดว่า อภิชาวิสมะโลภะ พยาบาท โกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปลาสะ อิสสา มัจฉริยะ มายา สาเถยยะ ธัมภะ สารัมภะ มานะ อติมานะ มัทะ ปมาทะ เป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตด้วยประการฉนี้แล้ว ย่อมละอภิชาวิสมะโลภะ พยาบาท โกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปลาสะ อิสสา มัจฉริยะ มายา สาเถยยะ ธัมภะ สารัมภะ มานะ อติมานะ มะทะ ปมาทะ อันเป็นธรรมเครื่องเศร้าหมองของจิตเสีย ภิกษุทั้งหลาย ในการใดแล ภิกษุรู้ชัดว่า อภิชาวิสมะโลภะ พยาบาท โกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปลาสะ อิสสา มัจฉริยะ มายา สาเถยยะ ธัมภะ สารัมภะ มานะ อติมานะ มะทะ ปมาทะ เป็นธรรมเครื่องเศร้าหมองของจิตด้วยประการฉนี้แล้ว ก็ละอภิชาวิสมะโลภะ พยาบาท โกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปลาสะ อิสสา มัจฉริยะ มายา สาเถยยะ ธัมภะ สารัมภะ มานะ อติมานะ มะทะ ปมาทะ อันเป็นธรรมเครื่องเศร้าหมองของจิตเสียได้แล้วในการนั้น เธอเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันแน่วแน่ในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันแน่วแน่ในพระธรรมว่า ธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว อันบุคคลพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตนแล เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันแน่วแน่ในพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติตรงแล้ว ปฏิบัติถูกทางแล้ว ปฏิบัติสมควรแล้วคือ คู่บุรุษสี่ ตัวบุคคลแปดนั่นแหละ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ควรรับเครื่องสักการะเป็นผู้ควรของต้อนรับเป็นผู้ควรทักขิณาเป็นผู้ควรทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ก็เพราะเหตุที่กิเลสนั้นๆอันภิกษุนั้นสละได้แล้วคายแล้วปล่อยแล้วละเสียแล้วสละคืนแล้ว เธอย่อมได้ความรู้แจ้งอรรถ ย่อมได้ความรู้แจ้งธรรมย่อมได้ปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมว่า เราเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันแน่วแน่ในพระพุทธเจ้า เราเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันแน่วแน่ในพระธรรม เราเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันแน่วแน่ในพระสงฆ์ และเพราะกิเลสนั้นๆอันเราสละได้แล้วคายแล้วปล่อยแล้วละเสียแล้วสละคืนแล้วดังนี้ เมื่อปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปีติ เมื่อมีปีติในใจกายย่อมสงบ เธอมีกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น ภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้นแลมีศีลอย่างนี้มีธรรมอย่างนี้มีปัญญาอย่างนี้ ถึงแม้จะฉันบิณฑบาตข้าวสาลีปราศจากเมล็ดดำมีแกงมีกับมิใช่น้อยการฉันบิณฑบาตของภิกษุนั้นก็ไม่มีอันตรายเลย ภิกษุทั้งหลายผ้าอันเศร้าหมองมลทินจับ อาศัยน้ำอันใสจึงเป็นผ้าหมดจดผ่องใส อีกอย่างหนึ่งทองคำอาศัยเบ้าหลอมที่ทำทองให้บริสุทธิ์ จึงเป็นทองบริสุทธิ์ผ่องใสฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นแล มีศีลอย่างนี้มีธรรมอย่างนี้มีปัญญาอย่างนี้ ถึงแม้จะฉันบิณฑบาตข้าวสาลีปราศจากเมล็ดดำมีแกงมีกับมิใช่น้อยการฉันบิณฑบาตของภิกษุนั้นก็ไม่มีอันตรายเลย ภิกษุนั้นมีใจประกอบด้วยเมตตาประกอบด้วยกรุณาประกอบด้วยมุทิตาประกอบด้วยอุเบกขาแผ่ไปยังทิศหนึ่งอยู่ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกันมีใจประกอบเมตตาประกอบด้วยกรุณาประกอบด้วยมุทิตาประกอบด้วยอุเบกขาอันไพบูลย์เป็นมหคตะไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปยังทิศเบื้องบนเบื้องล่างด้านขวางทั่วโลกทั้งสิ้นโดยเป็นผู้หวังประโยชน์แก่สัตว์ทั่วหน้าในที่ทุกแห่งด้วยประการฉนี้ เธอย่อมรู้ชัดว่าสิ่งนี้มีอยู่สิ่งที่เลวทรามมีอยู่สิ่งที่ประณีตมีอยู่ธรรมเป็นเครื่องสลัดออกให้ยิ่งขึ้นแห่งผู้มีสัญญานี้มีอยู่ เมื่อเธอรู้เห็นอย่างนี้ จิตย่อมหลุดพ้น แม้จากกามาสวะ แม้จากภวาสวะ แม้จากอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ก็มีญาณรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เรากล่าวว่า เป็นผู้สงสนานแล้วด้วยเครื่องสนานอันเป็นภายใน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาสุภาษิต ก็โดยสมัยนั้นแล สุนทริกะภารทวาชพราหมณ์ นั่งอยู่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ท่านพระโคดมจะเสด็จไปยังแม่น้ำพาหุกาเพื่อจะสงสนานหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า พราหมณ์จะมีประโยชน์อะไรด้วยแม่น้ำพาหุกาเล่า แม่น้ำพาหุกาจักทำประโยชน์อะไรได้ ท่านพระโคดม แม่น้ำพาหุกาชนเป็นอันมากยอมรับว่าให้ความบริสุทธิ์ได้ พระโคดม แม่น้ำพาหุกาชนเป็นอันมากยอมรับว่าเป็นบุญ อันหนึ่ง ชนเป็นอันมากพากันไปลอยบาปกรรมที่ตนทำแล้วในแม่น้ำพาหุกา ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกะสุนทริกะภารทวาชพราหมณ์ด้วยพระคาถาทั้งหลายว่า คนพาลมีบาปกรรมมุ่งไปยังแม่น้ำพาหุกา ท่าน้ำอธิกักกะ แม่น้ำขยา แม่น้ำสุนทริกา แม่น้ำสรัสดี ท่าน้ำปยาคะ และแม่น้ำพาหุมดีแม้เป็นนิด ก็บริสุทธิ์ไม่ได้ แม่น้ำสุนทริกา ท่าน้ำปยาคะ หรือแม่น้ำพาหุกาจักทำอะไรได้ จะชำระนรชนผู้มีเวร ทำกรรมอันหยาบช้า ผู้มีกรรมอันเป็นบาปนั้นให้บริสุทธิ์ไม่ได้เลย สำหรับบุคคลผู้หมดจดแล้ว จะประสบภักคุณฤกษ์ทุกเมื่อ สำหรับบุคคลผู้หมดจดแล้ว รักษาอุโบสถทุกเมื่อ วัดของบุคคลผู้หมดจดแล้ว มีการงานอันสะอาด ย่อมถึงพร้อมทุกเมื่อ พราหมณ์ ท่านจงสนานในคำสอนของเรานี้เถิด จงทำความเกษมในสัตว์ทั้งปวงเถิด ถ้าท่านไม่กล่าวคำเท็จ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ถือเอาวัตถุที่เขาไม่ให้ เป็นผู้มีความเชื่อ ไม่ตระหนี่ไซ ท่านจักต้องไปยังแม่น้ำขยาทำไม แม้การดื่มในแม่น้ำขยาก็จักช่วยอะไรท่านได้ สุนทริกะพราหมณ์บรรลุพระอรหันต์ ครั้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว สุนทริกะภารทวาชพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืดด้วยคิดว่า ผู้มีจักษุดีจักเห็นรูปดังนี้ฉันใด พระโคดมผู้เจริญทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระโคดม ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดมผู้เจริญ พระธรรม และพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของท่านพระโคดมผู้เจริญเถิด สุนทริกะภารทวาชพราหมณ์ได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็ท่านพระภารทวาชะ ครั้นอุปสมบทแล้วไม่นาน หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยว ไม่ช้านานเท่าไร ก็ทำให้แจ้งด้วยซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ความรู้ยิ่งเองในทิฏฐธรรม ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ที่กุลบุตรทั้งหลายผู้มีความต้องการ ออกจากเรือนบวชเป็นอนาคาริกะโดยชอบเข้าถึงอยู่ รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ก็ท่านพระภารทวาชะได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายฉะนั้นแล วัตถูปมสูตรที่ 7 จบ